เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้พาเพื่อนๆไปทำการสร้างไฟล์ Ghost หรือว่าไฟล์ Backup เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาทำการกู้คืนไฟล์ Ghost หรือว่าไฟล์ Backup ของเรากันนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่ได้ทำการ ติดตั้ง Windows มาใหม่นะครับ ที่ผมทำการติดตั้ง Windows มาใหม่นะครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเราทำการ Ghost หรือว่า Backup มาเฉพาะ Drive C นะครับ เราไม่ได้ทำการ Ghost หรือว่า Backup มาทั้ง Hard Disk นะครับ ดังนั้นนะครับ Drive ที่เป็น Drive Recovery นะครับ พวกนี้เขาไม่ได้มาด้วยนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะนำไฟล์ Ghost ไปติดตั้งนะครับ เราจะต้องทำการติดตั้ง Windows ใหม่ๆ แบบนี้ให้เขา 1 Windows นะครับ เรามาดูการเตรียมการไว้นะครับ ก็คือนะครับผมมีคอมพิวเตอร์คู่แฝดนะครับ เราได้ทำการติดตั้ง Windows มานะครับ แล้วก็เราได้ทำการ Copy ไฟล์ Ghost นะครับ จากเครื่อง ก่อนหน้ามาไว้ในไดรฟ์ D อีกเครื่องนึงนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง Windows เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับวิธีการกู้คืนไฟล์ Ghost เราก็จะต้องใช้Windows PE บน Flash Drive นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปิด Windows PE ขึ้นมาก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ Windows PE ของเราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ Ghost ที่อยู่บน Windows PE กันนะครับ ไฟล์ Ghost นะครับก็จะอยู่ใน Drive D นะครับ ก็คือไฟล์ Ghost ที่เรามองเห็นเมื่อกี้นะครับ เรามาดูวิธีการกู้คืนกันนะครับ ก็ไปที่ Start เมนูเช่นเดิมนะครับ เราก็จะไปที่โปรแกรม เราก็จะมาที่โปรแกรม Siemens Ghost เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็จะเลือกในหัวข้อที่2นะครับ เช่นเดิมนะครับ หรือว่าตรงนี้ใครจะเลือกหัวข้อที่1ก็ได้นะครับ มันไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่า หัวข้อที่1กับหัวข้อที่2นะครับ มันจะแตกต่างกันตอนที่เราทำการบีบไฟล์เท่านั้นนะครับ กดโอเคไปนะครับ เราก็มาเลือกที่ local นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบของเรานะครับ เป็น partition นะครับ เพราะว่าเรานะครับไม่ได้ทำการ ghost hard disk ทั้งลูกนะครับ เราเอาไปเฉพาะ partition บาง partition เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ from image นะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาเลือกไฟล์ของเรานะครับว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกไฟล์ ghost ที่เราได้ทำการ ghost ไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ เขาจะเห็น partition นะครับที่เราได้ทำการ บีบอัด ghost ไว้นะครับ ก็จะเป็น partition ที่เป็น drive C นั่นเองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะนำ partition นี้นะครับ ไปวางไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ลูกไหนนั่นเองนะครับ เราก็เลือกฮาร์ดดิสก์ที่เราจะทำการติดตั้งไดรฟ์ C ได้เลยนะครับ ผมก็ยังคงเลือกที่ Galax ตัวเดิมนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ เป็นคู่แฝดกันนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือไดรฟ์ F กับไดรฟ์ G นะครับ ก็คือไดรฟ์ F กับไดรฟ์ G ตรงนี้นะครับ มันเป็นไฟล์ System Recovery นะครับ หากเราไม่ได้ทำการติดตั้ง Windows ให้กับเขามาก่อนนะครับ เจ้า 2 ไฟล์นี้มันจะไม่มีให้กับเรานะครับ มันก็จะเป็นไดรฟ์ C โดดๆมานะครับ หากเรา ghost ลงไปแล้วนะครับ เราจะเปิดคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับ หากเราจะทำให้มันเปิดได้นะครับ เราต้องมาทำการแก้ BCD boot ให้กับเขาด้วยนะครับ ตรงนี้ปัญหายาวเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ไม่เคยใช้ BCD นะครับ หากเรามี Windows อยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราก็ วางในไดรฟ์ C ของ Windows เดิมได้เลยนะครับ เราก็กดโอเคไปนะครับ กด Yes นะครับ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับก็ได้ทำการคืนไฟล์ Backup นะครับมายังคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้วนะครับ กระบวนการนี้นะครับได้ทั้งการ ghost ไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็ได้ หรือว่าเราจะสร้างไฟล์ Backup เก็บไว้กับตัวเราเองก็ได้นะครับ ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหาก็ได้นะครับ หากเรานั้นนะครับต้องการจะนำไฟล์ ghost นี้นะครับไปติดตั้ง บนคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ ก็ให้เพื่อนรู้ไว้เลยนะครับว่าคอมพิวเตอร์จะต้องเป็นรุ่นเดียวกันโมเดลเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นคู่แฝดกันนะครับ ถึงจะใช้ไฟล์ ghost ร่วมกันได้นะครับ หากเรานำไปติดตั้งคอมพิวเตอร์ที่ต่างรุ่นต่างแบรนด์นะครับ ปัญหาที่จะเจอนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น driver นะครับ ที่เราจะต้องไปทำการติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็บางทีอาจจะหนักกว่านั้นก็จะเป็นพวกโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับ ลามไปหมดเลยนะครับ ทางที่ดีนะครับ ที่ดีที่สุดเลยนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะทำการ ghost เสร็จนะครับ เมื่อในแถบสีฟ้าๆนะครับ ขึ้นจนเต็มแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นโคนนะครับ compile เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่ continue ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดปิดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิด Windows PE ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิด Windows ขึ้นมานะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่า Windows ที่เปิดขึ้นมาจะเป็นเหมือนกับ Windows ในเครื่องที่เราทำการสร้างไฟล์โคลนไว้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับคอมพิวเตอร์ก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอนะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่การเข้ารหัสหน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เหมือนกับในเครื่องที่แล้วเป๊ะเลยนะครับทุกอย่างที่อยู่หน้าจอที่เราได้ทำการโคลนไปนะครับ ก็กลับมาครบหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีการ restore ค่าคืนมานะครับ หรือว่ากู้คืนไฟล์โคลนนั่นเองนะครับ เรามาดูไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ก็เป็นไฟล์อยู่ในไดรฟ์ D นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการ restore ค่าไฟล์ที่เราได้ทำการโคลนไว้นะครับ คลิปนี้หากมีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้นะครับ ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ